สวัสดีนะครับเพื่อนๆเอ่อผมทำคลิปอยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็เรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับมีเพื่อนๆทักมาถามนะครับว่า ทุเรียน ของผมนะครับใช้ตัวไหนนะครับใช้จับใบตัวไหนแล้วก็ใช้ปุ๋ยทางใบหรือเปล่านะครับใช้ฮอร์โมนตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมา พูดถึงการใช้ปุ๋ยทางใบฮอร์โมนและยาจับใบในสไตล์ของผมนะครับในสไตล์สวนของผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยว ก่อนที่จะพูดเรามาดูการเติบโตนะครับคือผลงานก่อนแล้วค่อยมาดูวิธีการกันตามหลังนะครับเพื่อนสำหรับแปลงนี้นะครับก็ อายุประมาณหนึ่งปีนะครับเหลืออีกไม่กี่สิบวันก็จะเข้าหนึ่งปีพอดีนะครับนี่ การเติบโตคือเป็นแบบนี้นะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่อายุหนึ่งปีนะครับปลูกจากกิ่งข้างหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆการเติบโตโดยส่วนใหญ่ของแปลงนี้ก็จะเป็นในในสภาพลักษณะนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูนะ ผมแพนให้ดู เราดูการเติบโตกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทำงานของผมนะครับแล้วเพื่อนๆก็เอาไปวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าการทำงานในลักษณะนี้การเติบโตเป็น ที่พอใจไหมนะครับถ้าดีเราก็เอาไปใช้ต่อหรือเอาไปวิเคราะห์ต่อถ้าไม่ดีเราก็อย่าไปทำตามนะครับง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อดูการเติบโตของต้นนี้นะครับนี่ อ่ะเนี่ยผมยืนอยู่ เสมอกับโคนต้นพอดีนะครับการเติบโตแบบนี้นะ ทุเรียนอายุหนึ่งปีนะครับ เอ่อสำหรับ เพื่อนๆที่ถามมานะครับเรื่องการเติมอาหารทางใบของทุเรียนนะครับเดี๋ยวเราดูสภาพใบ ดูความสูงต้นแล้วนะครับเดี๋ยวดูโคนต้นดูสภาพต้นนะครับ กิ่งก้านเป็นแบบนี้นะเพื่อน นี่นะครับ อ่ะโอเคถือว่าเติบโตตามมาตรฐานของทุเรียนนะครับนี่เห็นปะเนี่ยก็จะท่วมหัวนี้นะครับ เอ่ออายุหนึ่งปีนะครับ ไซส์ปลูกก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ เป็นแบบนี้นะ อ่ะทีนี้สำหรับแปลงนี้นะครับการดูแลก็มีปุ๋ยน้ำนะครับแล้วก็มีฮิวมิกนะครับ สำหรับการเจริญเติบโตนะครับส่วนเรื่องการป้องกันนะครับก็มีทั้งยาเชื้อราและยาแมลงนะครับใช้อยู่ห้าตัวนี้เท่านั้นนะครับส่วนถามว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เติมทางใบนะครับสาเหตุที่ผมไม่ไม่เติมทางใบนะครับแล้วก็ มีเพื่อนหลายๆคนทักมาถามนะครับแล้วผมก็จะไม่แนะนำนะสาเหตุเพราะว่า ถ้าปุ๋ยน้ำเราให้อย่างเพียงพอนะครับเรามีฮิวมิกเป็นตัวช่วยเสริมนะครับเนี่ยการเติบโตแบบนี้ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับแล้วก็ การทำงานของเราง่ายนะครับสมมติ สมมติว่าอย่างเงี้ยใบเขียว ปกติการเติบโตกิ่งก้านปกติเนี่ยครับผมจะรู้แล้วว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยของผมนะครับถูกต้องและเหมาะสมนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ตั้งแต่เล็กๆนะครับผมเติมแมกนีเซียมสมมุตินะหรือเติมปุ๋ยทางใบตัวใดตัวหนึ่งเช่นปุ๋ยตัวหน้าสูงหรือตัวไนโตรเจนสูงเนี่ย เวลาเกิดสภาพแบบนี้มาปั๊บเนี่ยผมจะสับสนแล้วว่าการให้ปุ๋ยให้น้ำของผมมาถูกต้องไหมนะครับหรือว่าที่มันสวยสมบูรณ์เนี่ยเกิดจากการที่เราเติมปุ๋ยทางใบหรือฮอร์โมนไปนะครับทีเนี้ยเราก็ต้องใช้มันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าผมใส่ปุ๋ยและน้ำอย่างเดียวเนี่ยผมรู้เลยสภาพแบบนี้เกิดจากปุ๋ยและน้ำและฮิวมิกนะครับทีนี้ เรามีสามตัวนี้ปั๊บเราก็ไม่จำเป็นที่พอเราได้ผลงานที่ที่น่าพอใจแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมธาตุอาหารทางใบนะครับแต่ก็จะมีคำถามอีกว่าอ้าวแล้วจะมีธาตุอาหารทางใบไว้ทำไมนะครับนะครับสำหรับอาหารทางใบแล้วแล้วจะมีไว้ทำไมนะครับเพราะว่า อาหารทางใบเนี่ยมันคือการกินเลยกินแบบเร่งด่วนนะครับสาเหตุที่ต้องกินแบบเร่งด่วนอย่างเช่นในช่วงที่เราเอาผลผลิตนะครับ อากาศปิด แต่ต้นไม้ต้องการใช้มีผลกระทบต่อใบต่อลูกต้องการความเร็วในการกินหรือ เราบำรุง ใบมาไม่ดีนะครับเราต้องการแก้ปัญหาเร่งด่วนนะตอนนั้นอ่ะอันนี้คือเราต้องยอมเสียเงินเสียต้นทุนของเราเพื่อเติมอาหารทางใบเข้าไปนะครับคือต้นไม้สามารถใช้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้เวลาในการดูดนะครับหลักการง่ายๆถ้าเราใช้ปุ๋ยทางดินนะครับจะมีระยะเวลานะเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยใส่ปุ๋ยรดน้ำไปที่โคนต้นเนี่ย ใส่ปุ๋ยรดน้ำไปที่โคนต้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราใส่ปุ๋ยปั๊บต้นไม้จะได้กินเลยนะครับเขากินเลยแต่ว่าฝ่าจะวิ่งขึ้นไปที่ใช้ที่ใบเนี่ยเราตีไปประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ถึงจะ ได้ใช้นะครับจึงเป็นสาเหตุของการคำสอนที่ว่าให้เราใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับตอนใบปลีหมายถึงอะไรครับ ใส่ปุ๋ยตอนใบปลี อาจารย์ ที่เขาสอนมาครับเป็นเซียนทุเรียนทางจันทบุรีนะครับ ท่านสอนมาแล้วผมก็ยึดถือมานะ ท่านสอนให้ใส่ปุ๋ยตอนใบปลี ถ้าเราต้องการทำให้ใบใหญ่นะครับหมายถึงว่าอะไรครับเมื่อใบปลีออกมาเนี่ย จะใช้เวลาอีก เจ็ดถึงสิบ ถึงสิบห้า วันนะครับเขาจะเริ่มกางเป็นใบเพซึ่งใบเพเนี่ยเป็นใบช่วงที่ถ้าได้รับอาหารเนี่ยเขาสามารถที่จะยืดต่อได้อีกนะครับเพราะโครงสร้างเขายังไม่เต็มยังไม่แก่นะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยตอนใบปลีปั๊บฝาจะวิ่งขึ้นไปมันก็ไปเจอช่วงใบเพพอดีนะครับทำให้ใบใหญ่นะครับอาจารย์เขาจึงสอนว่าถ้าเราต้องการให้ใบใหญ่เราให้ให้เราใส่ปุ๋ยตอนใบปลีแดงทั้งต้นนะครับทีนี้ กับการสมมุติว่าถ้าเราต้องการให้ใบใหญ่โดยการใช้ธาตุอาหารทางใบนะครับเราทำยังไงตอนใบเพนะครับให้เราเติม ปุ๋ยตัวหน้าสูงปุ๋ยเกล็ดนะครับเช่นสามสิบ ยี่สิบ สิบอะไรประมาณนี้ครับเพื่อที่จะให้เขาขยายพอใบเพปั๊บ เราเติมเข้าไปเขากินเขาขยายได้เลยนะครับแต่ถ้าใส่ปุ๋ยทางดินเราต้องใส่ตอนใบปลีเพราะอะไรครับเพราะว่าใช้เวลาอีก เจ็ดถึงสิบ วันในการขึ้นไปที่ใบ เขาถึงจะได้ใช้งานนะครับหลักการคือแบบนี้เพื่อนๆลองลองพยายามคิดตามดูนะครับแล้วจะเข้าใจว่า ปุ๋ยทางดินมันมีระยะเวลาการใช้ ปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบ มันมีวิธีการใช้อย่างหนึ่งนะครับการทำงานการใช้งานมันคนละแบบกันนะครับโดยส่วนตัวของแป้งผมนะครับต่อต่อคำถามที่ว่าทำไมถึง ไม่ใช้ไม่เติมอาหารทางใบเพราะว่า ทางดินมันก็ทำให้ทุเรียนผมเติบโตเป็นที่พอใจของผมแล้วนะครับผมก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเติมแต่ถ้าสมมติต้นไหนเออเกิดป่วยเกิดโทรมฝ่าเขานะครับหรือ มีปัญหาเราก็ต้องเป็นเคสๆไปนะครับคือใช้ธาตุอาหารทางใบในการแก้ปัญหา สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งคือเรื่องของต้นทุนด้วยครับในการที่เราจะเติมอาหารทางใบเพราะว่าอาหารทางใบเนี่ย การที่ได้กินของต้นไม้อะ น้อยนะครับ หมายถึงว่าสูญเสียเยอะกินได้น้อยแต่กินได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ กับต้นไม้เราให้ถูกต้องนะครับถ้าอย่างเงี้ยของผมอะ ตั้งแต่ปลูก จนตอนนี้อายุหนึ่งปีเนี่ยผมไม่ได้เติมอาหารทางใบเลยนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการเติบโตที่ผมได้มาเนี่ยเป็นที่พอใจผมใช้ปุ๋ยและน้ำและฮิวมิกเท่านั้น หนึ่งถึงสี่ ปีผมก็สามารถทำให้ทุเรียนผมเติบโตเป็นที่พอใจของผมได้นะครับแต่ถ้าแปลงไหนเติมมาตั้งแต่ต้นนะครับหมายถึงว่าอะไรครับท่านจะต้องเติมไปตลอดนะครับ นึกออกปะถ้าสมมุติว่าเราเราหยุดเติมเนี่ยคุณก็จะมั่นใจได้ไหมว่า ทุเรียนคุณมันจะเติบโตได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เจ้าของสวนที่เติมมาตั้งแต่แรกก็จะ ไม่มีความมั่นใจในการใช้ปุ๋ยนะครับก็จะต้องเติมทางใบมาอยู่โดยตลอดนะครับ ต้นไม้โดยพื้นฐานของเขาแล้วเขาจะกินอาหารทางรากเป็นหลักนะครับถ้าผมสามารถทำให้ต้นไม้เติบโตได้ดีนะครับโดยการใช้ปุ๋ยและน้ำและฮิวมิก สำหรับต้นสภาพแบบนี้นะ จนตอนนี้ถึงสี่ปีผมก็ใช้การทำงานแบบนี้ได้โดยตลอดนะครับแล้วมันก็เป็นการทำงานที่ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคำตอบของเพื่อนๆที่ถามว่า เอ่อเติมเติมปุ๋ยทางใบอะไรนะครับ ของผมขอตอบเลยแปลงของผมและทุกคลิปที่ทำนะครับผมไม่เคยเติมอาหารทางใบนะครับเพื่อนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ